ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศชาวบ้านที่อยู่ริมคลองระบายน้ำร.1ที่ถูกน้ำท่วมหนักน้ำท่วมสูงและน้ำแรงมากแรงขนาดหนักเพราะว่าอยู่ติดคลองร.1โดนก่อนเพื่อนอย่างเช่นบ้านควนสันติซึ่งอยู่ในซอย41ถนนเพชรเกษมชานเมืองหาดใหญ่ครับที่นี่เป็นหนึ่งในชุมชนมุสลิมดั้งเดิมของเมืองหาดใหญ่ถามว่าโดนหนักขนาดไหนนั่นไงครับที่ยังคงอยู่บนหลังคาถามว่าสูงแค่ไหนเอาเป็นว่าบางคนเหลือแค่หมูกระปากน้องๆที่ตายครับเอาชีวิตรอดมาได้ก็ดีใจแล้ววันนี้ชาวบ้านในชุมชนบ้านควนสันติยังไม่ฟื้นตัวดีครับไอ้ที่เริ่มตั้งหลักได้ก็ทำงานก็ขายของกันไปไอ้ที่ยังตั้งหลักไม่ได้ก็ยังล้างยังถูยังขัดกันอยู่ยังไม่เสร็จครับไอ้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาก็มายื่นเอกสารที่ทางเทศบาลเมืองควนลังมาตั้งโต๊ะรับเรื่องที่มัสยิดส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านเช่าที่ยังไม่ได้นะครับพร้อมๆกับแจกถุงยังชีพเพราะว่าชาวบ้านยังลำบากครับเอากลับไปกินให้อิ่มเพื่อให้มีแรงลุกขึ้นสู้กันต่อไปแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเพราะว่าวันนี้มีคนมาช่วยครับนี่ครับทางกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4นำโดยพลตำรวจตรีพหลเกตแก้วผู้บังคับการตชด.ภาค 4ครับท่านนี้ครับบายบายครับท่านที่ยกทีมมาครบทั้งรองผู้การผู้กำกับตชด. 43ชกตชด. 43จิตอาสาตชด.ภาค 4มาช่วยกันเต็มที่เลยมาร่วมกับผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนมาร่วมกันบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดชุมชนควนสันติทั้งถนนทั้งขยะที่ตกค้างให้มันสบายตาพอบายตาแล้วก็บายใจพอชาวบ้านบายใจอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นครับ บ้านควนสันตินี่ยังเป็นบ้านของบุคคลสำคัญอย่างนายอาซิดพิทักษ์คุมพลอดีตจุฬาราชมนตรีคนที่18ของไทยด้วยนะครับบ้านของท่านอยู่ที่นี่ครับอยู่ติดกับมัสยิดยาบาลุสลามควนสันติขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องบ้านควนสันติทุกท่านนะครับที่เผชิญกับน้ำท่วมหนักอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและก็ประสบชะตากรรมเดียวกันหมดครับทั้งหาดใหญ่ ที่ไปเห็นในวันนี้เริ่มดีขึ้นเยอะเลยครับ และก็ต้องขอบคุณทีมบก.ตชด.ภาค 4 และก็ทุกหน่วยที่ไปช่วยชาวบ้านควนสันติในวันนี้ด้วยนะครับ คือพอมีคนมาช่วยมีคนมาคุยด้วยนี่มันสบายใจขึ้นเยอะเลย
น้ำมานะน้ำเริ่มมาแล้วนะไป